ชานเกมเมอร์ อ๋อ ลูกศรนี่ไงลูกศรโอเค อ๋อมีบอกอยู่โอเคง่ายๆไม่ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเออ <coughs> พูดมาปั๊บพูดมาปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บ <laughs> กำลังพูดถึงเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้มี map น่าสนใจมานำเหนออีกแล้วฮะ ยิ้มสยองขวัญ โอ้โห ดูรอยยิ้ม <laughs> น่าสนใจฮะมีตัวละครน่าสนใจอยู่นะฮะ เป็นยังไงไปชมกันเลยฮะ ไปเลย
Ready go!
โอเคมาแล้วฮะมาแล้วโอ้ map ใช้ได้อยู่ฮะภาพสวยอยู่ฮะ มีคนเล่นเยอะอยู่นะฮะเนี่ย รอยยิ้ม <laughs> รอยยิ้ม นี่เราขึ้นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ฮะ โอเค เราน่าจะรับบทเป็นสายสืบฮะโอเคกำลังโหลด let's go
Go!
โอ้ เปิดฉากมาโอเคฮะ พร้อมเสียงเพลงฮะ มีเสียงเพลงคนร้องเพลงฮะ <laughs> เป็นแบบคาราโอเกะด้วยฮะ ในเรื่องประมาณว่าเราได้รับบทเป็นสายสืบฮะ เข้ามาเหมือนเป็นพ่อมด เอ้ยไม่ใช่พ่อมดดิ เหมือนเป็นเอ่อนักปลดปล่อยวิญญาณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แล้วเราจะมาปลดปล่อยวิญญาณสาวน้อยคนนี้กันนะฮะ เธอถูกฆาตกรรมในนี้นะฮะ มีรอยยิ้มที่สยองขวัญนะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆนะฮะ อ๋อ จะให้ดูบรรยากาศภายในเกมก่อนใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง โอเค โอเคเอออ๋อโอเค มาครับได้แล้วฮะ มาเลยฮะ โอ้บรรยากาศดีฮะ ต้องการความช่วยเหลือฮะ ค้นหาความจริงวัยรุ่นที่หายไป อ๋อ มีเด็กหายไปตรงนี้ฮะ ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดฮะ โอเค
My aim's getting a little rusty. I'll set up some target practice.
โอเค
There'll definitely be some spooks that need shooting.
ทดสอบความ แม่นยำเล็กน้อย ทำไมอ่ะ เฮ้ย เรามีปืนด้วย โอเค มีปืนด้วย โอ้ สายสืบ สายสืบเรามี ยิงเป้าหมาย เป้าหมายอะไรอ่ะ นี่เหรอ อ๋อ ทดสอบ อ๋อ มีให้ทดสอบการยิงด้วย <laughs> ใช้ได้ แม่นอยู่แล้ว เราแม่นอยู่แล้ว <laughs> ไฮสวัสดีครับ เอาเมื่อกี้ยิงว่าวไป <laughs> ยิงว่าว <laughs> มัวแต่อ่าน โอเคฮะ มีทดสอบให้ยิงด้วย เกมนี้จะต้องเป็นเกมยิงแน่นอนฮะ เกมผีอะไรมายิงขนาดนี้ ผีชีวะเหรอ <laughs> น่าสนใจฮะ เป็นกระสุนนิดนึง โอเค
Right.
เรียบร้อย ถูกต้อง เ ป้าหมายของฉัน
My aim is on point here.
เออจะโอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ย
I should find a power source and restore the lights here.
จู่ๆก็หล่น <laughs> ตกใจ ไม่ได้ตั้งตัวเลยเหรอ อ๋อ อะไรกับเนี่ย โอเค นี่แหละ เติมน้ำมัน อ๋อ ในเครื่องปั่นไฟ เออเออประตูปิด <laughs> ซึ่งงั้นน่ะ อ๋อ โอเค เติมน้ำมันฮะ โอเคเติมแล้วฮะ โอเค บวก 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 มีเสียงบวกบวกนะ อ๋อ ถ้ามันเต็มมันจะหลุดเงี้ย โอเค เครื่องปั่นไฟน้ำมันหมดฮะ ต้อง ต้องเติมไฟนิดนึงนะ ต้องเติมไฟอะไรแล้ว เติมน้ำมัน เติมเชื้อเพลิงกันนะ เพื่อให้ไฟติดอ่าโอเคเติมน้ำมันเพื่อให้เครื่องปั่นไฟติดฮะโอเค โอ้มีหลายทางเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ โอเคเอ๊ะเหมือนมีเขียนอะไรไว้เพียบเลยอย่าไปสนใจฮะเอาภารกิจก่อนนะ <laughs> เอาภารกิจก่อนนะโอเคฮะโอเคมาครึ่งทางแล้วหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ โอเค ทางสุดท้ายฮะ โอเคฮะบรรยากาศใช้ได้ฮะอึมครึมดีฮะ <laughs> อึมครึม สวัสดีครับมีใครอยู่ที่นี่ไหมครับเงียบกริบ <laughs> นี่ฮะ ใกล้แล้วฮะโอเค เก้าสิบกว่าแล้วครับโอเคโอ้ย ตกใจเสียงนี่แหละ
Power's back. Time to find out.
โอเคไฟกลับมาแล้วฮะโอเคต้องหาสาเหตุต่อฮะ
Damn it! Where's my spirit box?
เอ้ากล่องวิญญาณลืมไว้
I think I left it behind.
อ๋อแล้วก็กลับไป เอา
Let me go grab it.
ไปเอาทางไหนแล้วครับเดี๋ยวนะนี่เหรอ เอ้าล็อกซะงั้นเอ้าอะไร อ๋อนี่เปิดได้โอเคโอเค บรรยากาศดีอ่ะอันนี้เปิดได้ไหมอ้าวประตูเปิดไม่ได้อ่ะโอเค โอ้โหข้างนอกฝนตกด้วย โอ้บรรยากาศดีดี <laughs> ไฮเอ้ยตรงเมื่อกี้ป่ะที่เราผ่านมาเอ้า วนวนเวียนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้หลงทางใช่ไหมโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรหยิบ อ๋อกล่อง วิญญาณนะ
Spirit box is active. If something's still here, I'll hear it.
Spirit Box โอเค ได้แล้วฮะ โอเค ห้องพักเด็ก ยังคงร้องเพลง
The children's ward.
อยู่ ห้องพัก เด็ก
That's where I'll find more information.
ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าโอเคไปเลยฮะ ว่าแต่ห้องพักเด็กอยู่ตรงไหนก่อนเฮ้ยนั่นไงนั่นไงปักหมุดไว้โอเคไม่เท่าไหร่ฮะ อย่าอย่ามามีเซอร์ไพรส์อะไรไหมไม่มีใช่ไหมโอเค เฮ้ยอ๋อมันมีลูกศรตรงนี้อ๋ออ๋อมันมีบอกอยู่โอเคโอเคไม่ยากเท่าไหร่ ปึ๊บอ๋อโอเคเอ้ยเอ้าทางเดิมปะเนี่ยเอ้าอ๋อลูกศรนี่ไงลูกศรโอเค อ๋อมีบอกอยู่โอเคง่ายๆไม่ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเออจะ <coughs> พูดมาปั๊บพูดมาปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บ <laughs> กำลังพูดถึงเลย โอเคเอาเอาไปตามลูกศรฮะไม่ยากเท่าไหร่ฮะ ไปแล้วฮะ เข้าทางไหนทางนี้เหรอ โอเคอ๋อโอเคมาทางนี้ฮะ
Children's ward.
ห้องพัก เด็ก
That's where I'll find more information.
ต้องค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมอุ้ยเสียงอะไร
This is it.
โอ้ใครมาเปิดวิทยุไว้ตรงนี้โอเคปิดก่อน
The children's ward.
เสีย ง
Feels like the air's holding its breath.
บรรยากาศน่ากลัวฮะในห้องนี้ฮะ
Something terrible must have happened here.
มีบางอย่างน่ากลัวฮะในห้องนี้ฮะ
The temperature here is especially cold.
บรรยากาศเยือกเย็น
Paranormal activity will be strong near that mattress.
โอ้มีความรุนแรงในบริเวณนี้ฮะความรุนแรง ไม่เหมือนดินมันทะลุลงมาโอเควางกล่องวิญญาณกล่องวิญญาณตรงไหนเนี่ย โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Can you tell me your name?
สามารถบอกชื่อคุณได้ไหมอ่ะ อุ้ยชื่อลิซ่าอุ้ยมันตอบเราด้วย เอ้า อะไรอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนอะลิซ่า
Lisa, that's who you are.
นั่นคุณใช่ไหม
I can feel you've been alone and unheard of for a
คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม
Time.
คุณถูกลืมมาเป็นเวลานานแล้วนะ อยู่ไหนอะลิซ่าอยู่ไหน ไหนไหนไม่มีใช่ไหม ไหนอะ
Find.
ค้นหาเหรอ ค้นหาอะไรอะ
Find.
ค้นหางั้นเหรอ หาอะไร หาอะไรก่อน
Find the books.
หนังสือ นี่ไงหนังสือ
Behind the books?
ด้านหลังมีหนังสือ อ๋อเนี่ยนะ โอเค ด้านหลังมีหนังสือแล้ว แล้วไง
Room forever.
อะไรอ่ะ ต้องการสื่อสารอะไรอะ หาความปลอดภัยในห้องนี้เหรอ หาเบาะแส อ๋อ หนังสือเมื่อกี้เขาบอกหนังสือด้านหลัง
She left something here.
อ๋อโอเค
Whatever it is, it's important.
หนังสือ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอ๋อ มันมีไอ้นี้ อ๋อ มีตู้เซฟอยู่ในนี้ โอเค โอเค ใช้กล่องวิญญาณ โอเค ต้องต้องใช้กล่องวิญญาณในการสื่อสารเขาฮะ
Try this again.
ลองอีกที
Come on.
มาคุยกับฉันเถอะ ยังไงต่อ good
Good.
<laughs> good
Lisa, can you tell us the code?
บอกรหัสได้ไหมอะ อะไรอะ
One seven three eight.
หนึ่งเจ็ด สามแปด หนึ่งเจ็ดสามแปด
One seven three eight.
อ๋อ หนึ่งเจ็ดสามแปด หนึ่งเจ็ด
One seven three eight.
สามแปด โอเค เปิดแล้วฮะ
Play my music box in my room.
อ๋อ มันเป็นกล่องเพลงเหรอ เขาบอกให้เปิดเพลงในห้องเขาอะฮะ เดี๋ยวนะ ปั๊บ โอเค อุ้ย เพลงเพราะจังเลย โอเค แล้วไงต่อ เอ๊ะ เปิดเพลงแล้วไงอ่ะโอเคเอ้ยจะโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออโอ้โห แบบลิงไซอะไรอ่ะโอ้ย
She's in a rage.
เธอโกรธมาก
She wants to materialize and interact with me face to face.
ตกใจ
This is dangerous,
อะไร อ่ะ
but I must save the souls of the damned here.
ต้องช่วยชีวิต ต้องช่วยเธอ ติดตามไฟ ติดตามไฟคืออะไรอ่ะ แล้วติดตามไฟ ติดตามตรงไหนก่อน <laughs> อ๋อ นี่เหรอ เนี่ยเนี่ยโอเค ป๊าบไปตรงนี้ โอเค ทางนู้นเหรอ ทางนี้แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ติดตามไฟ <laughs> ติดตามไฟอะ โอเค เจอแล้ว ข้างนอกก็ฝนตกอะ โอเค มันเป็นแบบบ้านร้างอะตรงเนี้ย เข้าสู่ห้องผู้กำกับ ห้องผู้กำกับ เนี่ยเหรอ ห้องผู้กำกับ โอเค เอ้า
Locked.
มันล็อกอ่ะ
Locked.
เอ้า
The power box is faulty, with some rewiring
ไปไหนอ่ะ เกิดข้อผิดพลาด เอาแล้วไปไงต่ออ่ะ แก้ไขกล่องไฟไหน อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่ โอเค โอ้โห puzzle ง่ายง่าย โอเค โอ้ โอเค เฮ้ย ไม่ยากเท่าไหร่ฮะ มาเลยฮะ puzzle หมูฮะอันเนี้ย อ๋อเชื่อมต่อสายไฟอะโอเคไม่ยากฮะโอเคฮะ โอ้หมูตุ๋นนะบอกเลย มียากกว่านี้ไหมฮะ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันยาก โอเคฮะ มาอันนี้มานี้อันนี้มานี้อันนี้มานี้โอเค โอ้โถ เรียบร้อย อุ๊ยเป็นประตูไฟฟ้าด้วยอ่ะ สี่ห้าหกโอเคเปิดประตูเรียบร้อยครับอู้
What?
เป็นห้องทดลองเหรอ
Watch.
ดูให้ดูอะไรอ่ะโปรเจคเตอร์อ๋อเนี่ยเหรอโปรเจคเตอร์เนี่ยเหรอ
The projector.
โอเค อุ้ยเขาให้ดูโปรเจคเตอร์อ่ะทำไมอ่ะ มีการทดลองเหรอ อะไรอ่ะ อุ๊ย มีหุ่นตรงนี้ มีคนใส่หัวม้าเหรอ
You're watching
ถืออะไรอยู่สักอย่างอ่ะ
we need your help.
อะไรอ๋อนั่นไงเด็กเด็กผู้หญิงอยู่ตรงนั้น เยอะ กล่อง อ๋อกล่องเดี๋ยวนะกล่องเนี่ยเหรอ
Solve my puzzle box.
แก้ไขปริศนากล่องวัยเด็กโอเคตอนนี้เลย อ๋ออ๋อมันเป็นของเล่น โอเคเอาชิ้นส่วนไปใส่แน่เลยไม่ยากเท่าไหร่ฮะ โอเคโอเค ปั๊บ โอเค อันนี้สี่เหลี่ยมอยู่เนี่ยฮะ โอเคเก็บของใส่สี่เหลี่ยมใส่สิครับใส่ใส่ใส่สิครับโอเค <laughs> ไม่ยอมใส่ เดี๋ยวทำไมบรรยากาศมันอึมครึมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะเหมือนจะมีอะไรเดี๋ยวนะเอาหายไปไหนอ๋อเรามีพลังจิตหรือเปล่าเนี่ยทำไมยกสิ่งของได้แบบไม่ต้องจับได้เนี่ย <laughs> มีพลังจิตแน่เลย โอเค ปั๊บใส่เออเอออุ้ยตกใจเสียงเยอะเออ คุณเหมือนพวกเขาแหละ ทำไมอ่ะ บุกเข้ามา คิดว่าทุกอย่างเป็นเกม วิญญาณของคุณต้องอยู่ในที่นี่ตลอดไป แมนิกของฉันอ้าว คนต่อไป นายคือคนต่อไปเหรอ ฆ่าฉันด้วยรอยยิ้มนั้นโอ้ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 
Here, you hear me?
คือยังไง
I'm not becoming one of you.
คุยกันก่อนได้ไหมคุยกันก่อนได้ไหมนี่ชักปืนรอแล้วโอ้ยโอ้ล่วงล่วงไม่รู้เลยยิงก่อนยิงก่อนเอาล่วงบักบัก เออได้ได้ได้โอ้ยโอ้โหหัวสั่นอุ้ยโอ้ยมัน warp ได้ด้วยมี teleport ด้วยอ๋อนี่บอสเหรอโอ้โห โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยากแค่เดินมาเฉยๆไม่มีลูกเล่นอะไรเลยอุ้ยพูดถึงก็มาปั๊บโอ้ยลูกเล่นอุ้ยอุ้ยหัวกะโหลกไฟอุ้ยอุ้ย อุ้ยพูดปุ๊บก็มีลูกเล่นปั๊บโอเค ยิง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 โอเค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 อุ้ยไหวซะด้วยไหวซะด้วยเดี๋ยวนะอุ้ยแน่หลบทันไงหลบแบบดิจิตอล ไม่ได้กินหรอกโอเคอ๋อต้องต้องรอให้กรีดนะฮะกรีดเราถึงจะยิงได้อุ้ยตกใจ แน่หลบทันนะมาได้ฮะมาโถ ไม่ได้โดนหรอกลูกเล่นแค่เนี้ยเออเอาอย่าเพิ่งเก็บของสิครับอย่าเพิ่งเก็บของ โอเคยิ้มก่อนนะยิ้มก่อนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรกัน อุ้ยอุ้ยอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มี ปล่อยหัวกะโหลกไฟด้วย เฮียยิงไม่โดน ยิงก่อนนะยิงก่อนนะ อุ้ยเอาหายไปไหนอุ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยวาร์ปเร็วขึ้นเอ้ามุดดินมุดดินนะอุ้ยเออเออเอายิงไม่โดนยิงไม่โดนอุ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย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 หัวสั่นหัวคอนหัวสั่นหัวคอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตอีกแล้วช็อตอีกแล้วเสร็จเราดิกระสุนหมดซะอีก เรียบร้อยเย้ ชนะ ไม่ยากเท่าไหร่ ฮะ
Like I've stepped into her memory, or what's left of it.
โอ้ เรารู้สึกเข้าสู่ความทรงจำของเธอฮะ
So much pain.
ความเจ็บปวดมากมาย
This flame is the only warmth this place has ever known.
เปลวไฟ คือ ความร้อนแห่งเดียวในสถานที่นี้
Her presence lurks.
โอเคอ๋ออันนี้เป็น สิ่งของของเธอฮะ
I must burn her prized possessions.
เป็นสมบัติของเธอฮะ
That is the only way to stop this evil and sorrow.
หยุดความโหดร้ายและเศร้าโศกนี้ได้ฮะ จุดไฟในแคมป์จุดไฟอ๋อเมื่อกี้ได้อะไร ไหนอะแคมป์อยู่ไหนอยู่ไหนอะ อ๋อนี่นี่นี่โอเค อ๋อจุด ไฟแล้วโอเค
If I burn it all,
จุดไฟทั้งหมดแล้ว
maybe I can put her to rest.
อ๋อจะทำให้เธอสงบได้ลงฮะโอเคนี่อ๋อโอเคเอาสิ่งของเอาสมบัติเธอมาเผาฮะ นี่โอเคมันมีเสียงร้องเลยโอ้ เดี๋ยวนะ ดาคูล่าโอเค ลาก่อนนะลิซ่า โอเค เอาแล้วไงต่อไม่มีเลย
She's gone, but this place still isn't safe.
เธอไปแล้วอ๋อ โอเค
I can feel the terror and dread in the air.
แต่ยังไม่ ปลอดภัย ความสยองขวัญยังอยู่ในอากาศฮะไปที่โรงอาหาร ไปไปไปที่โรงอาหารไปยังไงทางไหนนี่เหรอ โอเค ไปที่โรงอาหารเหรอนี่เหรอ โอเค ชักปืนไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เหมือนจะมีโอ้ยจะตกใจ
The souls of the damned are watching me.
ตกใจเสียงเนี่ย
They're moving.
อ๋อมี ยานของผู้ตายฮะพวกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ฮะ
They're cursed. To protect more innocent people, I have to wipe out all of them.
อ๋อ ผีมันฆ่าคนแล้ววิญญาณก็ถูกกักเก็บไว้ที่นี่ฮะโอเค โอเครอดชีวิตจากหุ่นโชว์อุ้ย ยังไงมีนับถอยหลังด้วยยิงยิงก่อนนะไม่รู้ยิงไปก่อนยิงไปก่อนหนุกเว้ยหนุกเว้ย หนุกตรงที่มันยิงได้ด้วยยิงอะเอามีปืนไม่กลัวหรอกผีก็ผีด้วยฮะมาเนี้ย ผีก็ผีเนี่ย มาเนี่ย ยิงเออกระสุน จะกลัวจะน่ากลัวตรงกระสุนหมดเลยแหละ โอเคดีเติมกระสุนให้ไวอะเออ โอเคมันวาร์ปต่อหน้าเลยฮะ มีไหมมีไหมเฮ้ยไหนไหนเอ้ยอยู่นี่ นี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกสิบเจ็ดวิอะโอเค อู้เสียงเพลงประกอบก็เร้าเหลือเกินโอเค โอเคเรียบร้อยโอ้ไม่หมดอ่ะมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยวนะ สิบสี่วิโอเคอ๋อต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้โอเค โอเค ไม่ยากเท่าไหร่อะ โรงอาหารสยองขวัญ <laughs> เฮ้ยมันมันวาร์ปมาใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวเนาะ ไหนอ่ะอุ้ยนี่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 โอเค โอเคเรียบร้อยเอ้ยโอ้ยมันมันวาร์ปใกล้ๆมันเกิดใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เดี๋ยวนะคิดว่ายังไม่ตายตายแล้วโอเคมีไหมเมียแปดแล้วแปดวิแปดวิ หมาเยอะเหลือเกินนี่โอ้โหมีคนตายที่นี่เยอะมากฮะ เราต้องปลดปล่อยเขานะด้วยลูกกระสุนปืนนะ <laughs> ปลดปล่อย <laughs> โอเคฮะ แต่ละตัว แต่ละตัวมายิ้มหวานมาเลยนะยิ้มโอ้ยโอ้โห มันวาร์ปมาตรงนี้แหละโอเคฮะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะโอ้ยแน่วาร์ปมาข้างหลังนะโอเค ได้แอปเปิลมาหนึ่งลูกอ่ะโอเคฮะ ไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เรียบร้อยรอดชีวิตจากคุณฮะโอเค
As many of us to the key.
สกัดได้ ฮะเราสกัด
With this, I should be able to escape.
ได้ฮะ โอเคฮะ คว้ากุญแจกุญกุญแจกุญแจอยู่ไหนก่อนอ๋อนี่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  โอเค คว้ากุญแจคว้ากุญแจ
Almost there.
โอ้ เกือบไปแล้วไง
I can see light. I can smell air.
โอเคฮะสัมผัสไออากาศได้ฮะออกจากที่นี่ฮะ ออกจากที่นี่ ทางไหนอ๋อนี่นี่นี่อ๋อมีปักหมุดให้อ๋อโอเค ไปเลยฮะไปเลยฮะออกจากที่นี่เลยฮะเพื่อเพื่อการอยู่รอด โอเคเฮ้ยตัวแทนมีอักษรด้วย SMILE <laughs> ยิ้มอ่ะยิ้มโอเคฮะเป็นตัวแทนแห่งความยิ้มอ่ะ เฮ้ยดูแต่ละคน <laughs> โอ้โหยิ้มหวานเลย โอ้ระเบิด จู่ๆก็ระเบิดอ๋อกลายเป็นดวงวิญญาณฮะสี ฟ้า
You have done a great thing for us, loved one.
คุณทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย โอเคฮะ
You have released our souls and now we can leave freely.
ปลดปล่อยวิญญาณ เราออกไปแล้วอ๋อ โอเค
Let us tell you our story before we let you go.
ฟังเรื่องราวเราก่อนนะ ฟังเรื่องราวของเราก่อนอ๋อโอเค อุ๊ อุ๊เปียโนเล่นเปียโนให้ฟังเหรอ อ๋อมีบรร <laughs> บรรเลงด้วยเปียโนเนี่ยมีเพลงคอคอด้วยเปียโนอะ โอเค โอเคไม่อะเล่าเรื่องราวเหรอ อะไรอะจักรวาลเหรอ อันนี้คืออะไรอะ ยิ้ม ยิ้มอ๋อมันมีตัวย่อเหรอฮะความเศร้าโศกความหมาย สติปัญญาความรักอีเทอร์ อ๋อรวมเป็น SMILE เนี่ยเหรอ โอเค ปลูกอะไรอะ ดอกกุหลาบ โอเคทำให้เรายิ้มได้ภายใต้รอยยิ้มนั้นโอเค โอเค ทำไมอะธนูทำไมอะ อ๋อความอิสรภาพอะความแข็งแกร่ง โอเค เฮ้ย Devil May Cry <laughs> ใช่ใช่ไหม <laughs> จิตจิตวิญญาณของเราหายไปฮะ อ๋อ โอเค เป็น story เล็กๆน้อยๆฮะ โอเค โอเค ฉันเข้าไปในศูนย์คุมขังเพื่อค้นหาคำตอบ และเกือบกลายเป็นผู้สูญหายรายต่อไป อ๋อ โอเค โอเค เราช่วยเหลือพวกเขาที่กำลังพักผ่อน บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้พักผ่อน เอ้า <laughs> ยังไง บางสิ่งบางอย่างจะยิ้มตลอดไป อ๋อ มีความสุขตลอดไปอะไรอย่างนี้ได้ปะ โอเค เอาผ่านเหรอ คุณชนะ อ๋อ ใช้ได้อยู่ฮะแบบนี้ อ๋อ มี action action เล็กๆน้อยๆฮะ มี jump scare นิดนึง โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ พอได้ พอได้อยู่ โอเค <laughs> โอ้พอใช้ได้อยู่อันเนี้ย โอเคฮะ โอเคฮะ อ๋อ แบบนี้ใช้ได้อยู่นะฮะ สนุกอยู่ฮะ มีเหตุการณ์ให้เราใช้ปืนได้ยิงด้วยนะฮะ ใช้ได้เลยฮะ ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เย่เย่ <laughs> สนุกดีฮะแบบนี้
ชานเกมเมอร์